สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาทำการสอนเกี่ยวกับการทำสื่อการเรียนรู้นะครับ พร้อมแบบทดสอบนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เออลืมบอกไปนะครับ จะใช้โปรแกรม PowerPoint สองพันเจ็ด นะครับในการทำสื่อการเรียนรู้พร้อมแบบทดสอบในครั้งนี้นะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลงานของนักเรียนชั้นชั้นม สาม นะครับ ของโรงเรียนมัธยมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ที่ได้สอนสอนไปนะครับ ก็จะจะมีอยู่สองส่วนนะครับ นี่คือส่วนของเนื้อหานะครับ นี่ก็คือส่วนของเนื้อหา อ่านะครับ ส่วนของส่วนของเนื้อหาเสร็จปุ๊บ ก็จะมีส่วนของ แบบทดสอบนะครับ อันนี้ก็จะทำไว้อยู่สักห้าข้อนะครับ ลองดูกันนะครับ กดลอง กด ข้อที่ ผิดนะครับ ก็จะตอบให้กลับมาทำใหม่นะครับ ถ้าถูกต้องปุ๊บก็จะถูกต้องก็ทำข้อต่อไปคือมาข้อสองเลยนะครับ ถ้าผิด ทำใหม่มาข้อที่สองนะครับ ถูก ทำข้อต่อไปนะครับ ถูกก็ทำข้อต่อไป ถ้าผิดล่ะ ผิด ก็กลับมาทำใหม่ข้อเดิมนะครับ ถ้าถูกต้องก็ถูกต้องนะครับข้อต่อไป ถูกต้องข้อต่อไปนะครับ ก็คือปิดระบบ อ่านี่คือตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างของการทำ สื่อการเรียนรู้โดยใช้โปรแกรม PowerPoint สองพันเจ็ด นะครับ